หล่อมากทรง
เบสคำสิงห์บินลัดฟ้าไปหาแฟนคนนี้บอกได้เลยว่าหวีดหนักมาก ล่าสุดสาวเบสรักวนีคำสิงห์ได้โพสต์คลิปวิดีโอ ขณะเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศ โดยมีโอ๊ตเพื่อนสนิทและคุณแม่ไปส่งถึงสนามบิน พร้อมกันนี้ยังได้บอกอีกว่าสาวเบสนอนตีสี่แล้วมาขึ้นเครื่องต่อ ซึ่งต้องบอกเลยว่านอนตีสี่แต่เวลาทำอะไรสาวเบสไม่ได้จริงๆ เพราะขนาดไปขึ้นเครื่องยังดูสวย ออร่าพุ่งซะขนาดนี้ โดยสาวเบสเองก็ได้ออกมาเฉลยว่าตัวเองไปเกาหลี พร้อมกับแฟนหนุ่มชื่อดัง ซึ่งงานนี้พูดชื่อไปทุกคนก็ต้องรู้จักอย่างแน่นอน นั่นก็คือหนุ่มซงคัง พระเอกชื่อดังของประเทศเกาหลีนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าโอปป้า ระดับเอเชียเลยทีเดียว แหมแหมแหมสาวเบสขาทำเอาโหนข่าวดังและแฟนคลับ ตกอกตกใจกันยกใหญ่เลยนะคะเนี่ย นึกว่าเปิดตัวแฟนชื่อดังแล้วซะอีก โดยต้องยอมรับจริงๆนะคะว่าความฮอตของสาวเบสทะลุปรอดจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเรื่องงานหรือเรื่องอื่นๆ สาวเบสก็เก็บเรียบค่ะ ฉะนั้นเรื่องความรักถึงจะเป็นโอปป้าเกาหลี แต่สุดท้ายก็ทำให้สาวเบสมีความสุขอยู่ดี ยังไงก็โฟกัสที่ความสุขของสาวเบสมาเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วค่ะ ส่วนเรื่องหนุ่มๆจริงๆ ค่อยมาวันที่สาวเบสเปิดตัวก็ได้ค่ะ เพราะสาวคนนี้ไม่มีวัน หัวกระไดแห้งอยู่แล้วค่ะทุกคน รอมั่นใจแล้วคอยเปิดนะคะสาวเบส และมารอชมว่าสาวเบสจะมีความสุขสนุกสนานอะไร ถึงมาถึงประเทศเกาหลีกัน
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ